มาต่อกันที่เรื่องราวของไอดอลหนุ่มขวัญใจสาวๆคนนี้กันบ้างค่ะ ถึงแม้ว่าจะต้องร้องเพลงรอกันไปก่อนสำหรับผลงานการแสดงของเขาคนนี้ค่ะ แต่ว่าสำหรับงานด้านแฟชั่นถือว่าไม่แผ่วกันเลยสำหรับอีจงซอก พระเอกเจ้าบทบาทแห่งแดนกิมจิเกาหลีใต้ ที่แฟนๆในไทยยกสมญาให้เป็นเจ้าเป็ดน้อย เมื่อล่าสุดเขาได้ปรากฏตัวขึ้นปกนิตยสาร Elle พร้อมเซ็ตแฟชั่นจากแบรนด์ Prada ที่เพิ่งแต่งตั้งให้เขารับตำแหน่งเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์เมื่อปลายปีที่ผ่านมานั่นเองค่ะโดยในการขึ้นปกนิตยสาร Elle เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา อีจงซอกควงคู่มากับยุนอา นางเอกคนใหม่ของเขา ที่ประกบคู่กันในซีรีส์ใหม่เรื่อง Big Mouth ทำให้หลายฝ่ายยกให้คู่นี้นะคะ เป็นคู่พระนางสุดชิคแล้วก็ทรงอิทธิพลมากที่สุดในวงการบันเทิงแล้วก็แวดวงแฟชั่นค่ะ นอกจากนี้เมื่อปีที่ผ่านมาค่ะ ทางแบรนด์ L'Oreal Paris ก็ยังแต่งตั้งให้อีจงซอกเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ในจีนโดยที่แดนมังกรนั้นชื่อของหนุ่มคนนี้ก็คืออีจงโช ทั้งนี้แม้ว่าอีจงซอกจะออกจากกรมแล้วก็ยังไม่มีผลงานการแสดงเรื่องใหม่ แต่เขายังคงอยู่ในทำเนียบพระเอกเจ้าบทบาทค่าตัวต่อตอนอันดับต้นๆค่ะ โดยเขารับค่าเหนื่อยราว หนึ่งจุดหกหก ล้านบาทต่อซีรีส์ หนึ่ง episode นอกจากนี้ก็ยังอยู่ใน สิบ อันดับแรกของพระเอกเกาหลีที่มีแฟนๆติดตามใน Instagram มากที่สุดอีกด้วยค่ะ เรียกว่าเป็นแฟนๆขวัญใจของสาวๆชาวไทยแล้วก็สาวๆทั่วโลกเลยนะคะสำหรับหนุ่มไอดอลคนนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วติ๊บลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ